อ้าวมาแล้วครับกับคุยก่อนลี
เย้
เอ
นะฮะ
นะฮะ
อ่ะ โอ้โหตรงนี้
นะ ใช่ครับวันที่เราต้องคุยก่อนลีดเพราะว่าวันนี้ทางเกียร์พัทเขามี คอนเทนต์พิเศษนะฮะ
เขามี Target Show อีกแล้วคุณโฟ
ใช่นะครับ
คุณโฟ
รู้จัก Hell's Kitchen กันไหมฮะ
ทุกคนรู้จัก Hell Kitchen กันไหมฮะในนี้ ได้ข่าวว่าในนี้แม่งก็ลงได้ข่าวในนี้แม่งก็ลงกันหมดเลยที่ว่า
รู้จักครับ
เออเนาะ
ใช่ผมก็ลง
ยกเว้นมึงอะครับพี่
เออ
ยกเว้นมึงอะมึงคนนั้น
ผมบอกพี่เมฆเป็น
อะเดี๋ยวได้ข่าวว่าผมจอง
เชฟเอียนฮะ
<laughs> ไว้ ได้เดี๋ยวคุณเมฆฮะได้ข่าวว่าผมจองโต๊ะเดียวกับคุณนะ
อ้าวมึงไม่เห็นเหรอว่ากูลงตำแหน่งกูลงอะไรไว้
ฮะ
เฮลคิทเช่น
ลง อ๋อลงตำแหน่งนู้นนี่หว่า
ใช่
อ๋อ
กูไม่
โอเค
ได้นั่งกับมึงนะคะวันนี้
อ๋อโอเคผมเป็นลูกค้าคุณ
นะก็คือหลักๆวันนี้ Target Show ของเราเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันเนาะเขาจะทำ
อืม
นี่คุณมีอะไรจะบอก
Hell Kitchen กัน
อ้าวไปแล้วโอ้หมดเลย
เออ
จะทำ Hell Kitchen กันแต่ว่าแน่นอนเราไม่สามารถที่จะ
มาอะไรฮะ อะไรฮะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูอ่านในกลุ่มกันนะ
ไม่สามารถอะไรตกใจ
แป๊บนึง
อ่ะ
นะ
เอา
เดี๋ยว
เอาละครับตอนนี้เราย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงั
งไม่แน่ใจนะครับว่า
ผมกำลัง
อ่ะเราเอาแผนเดิมก่อนเนาะอ่ะ แผน
เล่าก่อนว่า Target Show อันล่าสุดเนี่ยที่แอนก็จะเล่นกันก็คือเป็น
Hell Game Show
Hell Game Show นะครับผมหรือว่า Hell Kitchen นั่นแหละนะครับผม Hell Kitchen ก็คือรายการที่เราจะเปิดร้านอาหาร
อืม
แล้วก็ให้ลูกค้าเข้ามารับประทานผ่านเมนูคอร์สต่างๆโดยที่จะมีเชฟสุดโหดเนี่ยมาคุมครัวกัน
อืม
นะฮะแต่ว่าวันนี้เราทำเป็น เขาจะทำเป็น Hell Game Show แทนก็คือเปลี่ยนจากการทำอาหารเป็นการทำคำถามแทน
อืม ทำคำถามส่งให้รายการต่างๆในพวกเราได้เลยฮะไม่ได้ไปไหนไกลหรอก
ในทีมพวกเราเนี่ยแหละนะครับผมผ่านQC สุดโหดของเรา
นะฮะ คุณ
ครับผมรัฐศาสตร์แรมซี่
ว่า
เนาะ
อืม
นะครับผม ซึ่ง นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะผมขออนุญาตเข้าไปใน Discord แป๊บหนึ่ง
อืม นะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปกัน นะครับผมเพราะรายการนี้บอกได้เลยว่า ผมก็ไม่รู้นะครับเพราะจริงๆก็ไม่มีใครรู้หรอกเพราะว่ามัน ทุกอย่างเป็นคอนเทนต์ที่ใหม่มากๆและสดจริงๆนะครับกับ Hell Game Show นะครับกับการที่เห็นคุณเติร์ดรักษานะครับ อะไรนะ Dinner Service นะฮะแต่เดี๋ยวนะฮะเหมือนว่า วันนี้วันที่17 4 ทุ่ม
อืม
ตืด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 นะฮะ
ใช่ครับ
อ่ะตอนนี้ก็เป็นนี่กันอยู่ นะครับว่าจะเป็นอย่างไรอ่ะตอนนี้ถ้าใครเข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับรายการเมื่อกี้เป็นอย่างไรสามารถบอกกันได้ นะครับ เพราะว่ารายการเมื่อกี้เป็นส่วนหนึ่งของ The YouTube Project นะครับโปรเจกต์ที่เราจะกลับมานะครับให้ทุกคนได้เล่นกันอีก รายการที่เราจะนำ6รายการนะครับของ Fourty เอามากลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วเพื่อให้คุณได้เลือกว่า1รายการที่คุณอยากให้กลับมามากที่สุดนั้นจะเป็นรายการอะไรนะครับ
นะครับผมโอเคคราวนี้เมื่อกี้โฟแจ้งไอ้นี่ไปยังกูจะได้แจ้งเลย
แจ้งว่า
โอเคผมจะแจ้งว่าตอนนี้นะครับในทีมงานเราบอกว่า Hell Game Show นะครับเราเลื่อนไปก่อน
อ๋อเลื่อนไปก่อนค่ะ
นะเพราะว่าวันนี้คน ยังรู้สึกว่ายังได้ทีมงานคุณภาพเข้าครัว นรกของเรา
ไม่พอ
ยังไม่พอนะ
ครับผม
เลยขอเลื่อนไปก่อนละกันนะครับผมสำหรับตัวของ Hell Game Show ดังนั้นหมายความว่าอะไรแต่เรายังมีไลฟ์อยู่เรายังมีไลฟ์อยู่
อ๋อยังมีไลฟ์อยู่ ไลฟ์อะไรล่ะ
เราจะมีไลฟ์เป็นรายการ After Dark นะฮะรายการในตำนานของเจพัทของเราที่เราจะทำอะไรก็ได้อิเล็กเคขะอะไรทำเหี้ยอะไรก็ได้
เย่เย่เย่
เลย
ครับ
exactly ทำอะไรก็ได้เลยนะครับผมซึ่ง
แล้วแต่เขาเลย
ตั้งแต่เขาเลยซึ่งเดี๋ยววันนี้คอนเทนต์เป็นอะไรก็ยังไม่บอก เขายังไม่ให้บอกว่าเราจะทำอะไรกันแต่ว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งตอนนี้พี่วินกำลังเตรียมไลฟ์อยู่นะครับผมเนาะสำหรับใครที่รอ
ฮะ
Hell Game Show ก็ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยว สัปดาห์หน้าเขาบอกสัปดาห์หน้าจะมาเนาะเพราะว่า หลายๆอย่างเนาะอ่ะ เอ็มเห็นตรงนู้นเขามีเรียกอะไรบางมีนี่หรือเปล่า ไปก่อนก็ได้นะ
โอเคครับผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
หรือเสร็จละ
นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณเอ็มคุณด้านะครับที่แวะเวียนมาขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณนายด้วยนะครับขอบคุณนะครับพักผ่อนได้เลยเนาะ
คุณนายนะครับเหมือนกัน
ครับผม
ขอบคุณครับ
พักผ่อนได้เลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
โฟก็เราก็สดคุยก่อนเลทเร็วเกินไอ้เหี้ยเราก็ไม่ได้แวะนี่เลยโอเค
โอเค
ไม่ได้มาขอบคุณเลย
ได้นะก็ขอบคุณทุกคนใน EP แรกนะครับต้องบอกว่าวันนี้เราพูดเล่นกันปุบปับมาก นะฮะ
ฮะ
นะซึ่งก็น่าจะมีอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผม
ครับผม
สำหรับ U-Turn
นะ
นะฮะ
ใครอยากมาร่วมสนุกนะครับก็
อ่ะ
วันรายการไหนเปิดเราก็เปิดให้ <laughs>
นะ เมื่อกี้ After Dark เราเจอกันนะแต่ว่าตอนนี้เขาบอกให้เราคุยถ่วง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 ไว้ก่อน
นะครับรอ After Dark อยู่
นะฮะ แต่คราวนี้ไหนๆก็นี่ละพูดถึงเจพัทหน่อยละกันสัปดาห์นี้เล่นอิสระมีอะไร
ฮะ
ที่รับสมัคร เอาของเราเอาแค่ของเราแล้วกันเนาะโฟเนาะ
อ่า
สัปดาห์นี้เราต้องรับสมัคร4รายการว่ะโฟ
อุ้ยเยอะจัง
กูลืมอีกรายการดึงไปเลย
เออ นะครับ
นะ
อ๋อพรุ่งนี้เราก็มีรายการนะครับผม
นะพรุ่งนี้รายการแรกของเราคืออะไรฮะคุณโฟ
เจาะสิ
รายการที่ทำให้คุณรวยหน้าจอ
นะฮะ
นะครับผม
ตอนนี้พี่ผมก็มารอแล้วนะครับในรายการเคลียร์ชัดๆอะไรนะ
เพียงแค่คุณ
<laughs> เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับเขาไม่ได้อยู่เคลียร์ชัดๆฮะเขาต้องไปอยู่เจาะเซฟครับผม
อ๋อเหรอฮะ อ่ะ
นะฮะซึ่งเดี๋ยวไอ้เจาะเซฟเนี่ยก็จะรับกันซึ่งเราเปลี่ยนเป็น Progressive Jackpot กับผู้เล่นเหลือแค่
5 คน
5คน
นะครับ
นะฮะตอนนี้ยังขาดคนอีก เยอะมาก
3 อย่างน้อย3
3คน
คนเออ
ไม่ใช่อย่างน้อย3คน3คนเท่านั้นแหละเอาจริงเพราะเราได้มา 2แล้ว
3 คนท้วน เออ
แต่ว่าลงได้เรื่อยๆนะลงได้เรื่อยๆจะได้มีคนให้ช่วยพิจารณานะครับผม
ครับอืม
เนาะก็มาพบกับผมได้นะครับผมปนัดดา วงผู้ดี
ครับ
ถูกแล้วใช่
ใช่เออเออนั่นแหละ
นะฮะธีรวัฒน์วงผู้ดีนะครับผมมาเจอกันได้นะฮะเยโดนามสกุลแพงมาก
เพลงเกินพ่อเอ้า
นะฮะ
นะฮะตอนนี้อยู่กันก่อนนะฮะ
แล้วก็ขอจบตรงนั้น
เดี๋ยวเราจะ
เราอยู่กันก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปกันเดี๋ยวเขาบอกเขาขอเตรียมไลฟ์สักครู่หนึ่ง
อ่า ครับผม
ส่วนรายการที่2ที่มีเหมือนกันก็จะเป็นรายการ
รายการอะไร
Quiz Show Classic เกมโชว์คลาสสิกนะครับผม UK อย่าง Countdown Thailand ซึ่งเอาจริง Countdown ผมว่าผมน่าจะล็อกตัวแล้วว่าผมจะเอาใครมา
อ่า
ขออนุญาตโฟขออนุญาตล็อกคิวไปเลยแล้ว
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวแต่ต้องไปบอกคนในกลุ่มรายการอีกทีหนึ่งว่า จะเอาคนนี้มานะ
อ่ะเดี๋ยวเตะ
ใช่ เดี๋ยวอันนี้ว่ากันมันไม่มีอะไรมากเขาเป็นข้างในกัน
อ่ะได้
แล้วก็วันเสาร์ โห
วันเสาร์
รายการแน่นชิบหาย
วันเสาร์เรามี
คดี พลิก
เก่ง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 กิ้ง นะฮะ
นะครับผม
นะก็อย่ารอรับกันอยู่นะครับผมอ่ะวันอาทิตย์
วันอาทิตย์เรามีเกมใหม่ของเราครับกับเกม
เอ้ย อ่ะเกม10 คูณ 10ฮะเจอกันได้
ใช่เกม 10 คูณ 10
นะครับเกมถ่ายภาพเสร็จตรงนี้ไปถ่ายภาพกันต่อครับกับจิ๊กซอว์จิ๊กเสนนะฮะ2รายการรวด
จิ๊กซอว์จิ๊กแสนด้วยนะฮะ ในอาทิตย์นี้พวกเราจะทำงานกันเยอะมากแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีรายการคู่กันอันใหม่ด้วยนอกค่าย
ใช่ อืมนะแต่จะ
ไม่ได้ทำโดยพวกเราเนาะ 40M นะครับ 40M Z4
เป็นยังไงนั้นรอติดตามนะครับผมอ่ะส่วนตอนนี้เจพัดมาแล้วครับผม
มาแล้วเดี๋ยวเราไปดู After Dark กันดีกว่า
มาดูกันว่าเขาจะทำอะไรกันนะฮะอ่ะไปเลยไป
อู้